นายเราขอบาเลสหน่อย แต่ โอ้ยโปต้องเจอกู โอ้ย โปมันยิงว่ะ ดาโปฟังมันให้หน่อย เฮ้ยนายดาโปฟังมันให้หน่อย มาแล้ว ข้างซ้ายมาแล้วข้างซ้ายมาแล้ว ข้างซ้ายมาแล้ว โอ้เยอะเลยอ่ะ
ทุกโอกาสคือหนทางแห่งชัยชนะ
มาแล้ว
โปรยิงกูตลอดเลยวะ
เฮ้ยใครจะแย่งบาเลสดิโถ เห็นไหมตายแล้วโถ เห็นป่ะ บอกแล้วใครจะแย่งบาเลส อย่าแย่งอีกนะมึงบาเลส อยู่ฐานยิงมันเลยมันอยู่ในฐาน ไปไม่ทัน
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ไปไม่ทันหรอก เอาบาเลสมา เฮ้ยกูบอกแล้วนะอย่าแย่งบาเลสนะ
ใจของชัยชนะจงสู้ต่อไป
อ่ะ ไอ้นาย มันโป บาเลสไหมหน่อย บอกมันโปเร็วเห็นปะ เรียบร้อย เรียบร้อยบอกมันโปเต้นไว้เต้นไว้ เต้นดิ ไม่เชื่อกันอีก
เต็นท์อะไร
บาเล่ยิงได้ไอโปบาเล่ยิงไม่ได้
แรงความกล้าของท่านออกมา
ถ้าคนอื่นยิงได้ ใครถามไม่ชัวร์ไหม อยากรู้อะ ชัวร์ไหม